ชั่วโมงการเรียนรู้นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการกำหนดตัวชี้วัดการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรค่ะ ซึ่งตัวชี้วัดนี้เป็นการวัดความสำเร็จของการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ ด้านการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรค่ะ เป็นตัวกระตุ้นให้ฝ่าย HR นะคะ สามารถพัฒนางาน บริหารจัดการงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ตัวชี้วัดจะทำให้เรารู้จุดอ่อนนะคะ หรือจุดที่เราต้องปรับปรุงในกระบวนการการทำงานด้านสรรหาและคัดเลือกขององค์กรค่ะ เรามาเรียนรู้กันค่ะว่าความหมายของตัวชี้วัดคืออะไรนะคะ หมายถึงดัชนีชี้วัดผลความสำเร็จของการทำงานค่ะ การกำหนดตัวชี้วัดด้านงานสรรหาค่ะ ตัวชี้วัดด้านการสรรหานะคะ จะวัดประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานค่ะ ยกตัวอย่างของตัวชี้วัดค่ะ 1 ค่ะ ระยะเวลาในการบรรจุตำแหน่งงานที่ว่างลง 2 จำนวนผู้สมัครต่อแหล่งสรรหา 3 อัตราการพ้นสภาพจากช่วงทดลองงานค่ะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่านักสรรหาเราถ้าเรากำหนดระยะเวลาในการบรรจุตำแหน่งงาน ก็คือว่าถ้าหากเราได้รับโจทย์มาว่าเราต้องสรรหาคนภายใน 30 วัน นักสรรหาจะต้องหาบุคลากรหรือหาคนที่เหมาะสมกับองค์การนะคะ ภายใน 30 วัน ถ้าเลย 30 วัน ถือว่าคุณไม่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดของคนตัวนี้ค่ะ ก็จะหายไปนะคะ